สวัสดีครับทักทายแฟนบอลทุกท่านด้วยนะครับ เจอเจอกันในวันอังคารที่ ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ มากลางสัปดาห์มีโปรแกรมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกรอบที่ สาม เป็นเกมแรกนะครับ ก็จะนำเกมระหว่างเรนเจอร์กับวิกตอเรียเพลเซนมาวิเคราะห์ฝากคอบอลนะครับ คู่นี้ตีหนึ่งสี่ห้าจะคิกออฟนะครับ เหมือนเดิมครับ แอท อี เอ เค เก้าสิบเก้า เข้ามาเป็นเพื่อนกันนะครับ ใครที่อยากจะเข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวคราวฟุตบอล หรือว่าจะเข้ามาสอบถามทัศนะก็สามารถติดตามได้ แอท อี เอ เค เก้าสิบเก้า ตามหน้าจอเลยนะครับ มาเช็คความพร้อมของทั้งคู่ กลาสโกเรนเจอร์นัดล่าสุดนะเล่นในสกอตติชพรีเมียร์ลีกนะบุกไปเสมอมาทเวล หนึ่งหนึ่ง ก็คงจะเตรียมมาในรายการนี้จริงๆรอบที่แล้วก็ผ่านพานาธิไนกอสมาได้นะครับ เกมในบ้านดีมากๆ ส่วนวิกตอเรียเพลเซนนะครับนะนัดล่าสุดก็ชนะเซอร์เวตมาได้ก็คือผ่านเซอร์เวตมาในรอบคัดเลือกรอบที่สองนะครับนะฟุตบอลเช็กก็เปิดบ้านเสมอกับยับโรเดต หนึ่งหนึ่ง ทั้งลีกสกอตแลนด์แล้วก็ลีกของเช็กเปิดฤดูกาลแล้วนะครับ เช็กเปิดไปแล้ว สอง เกมส่วนสกอตติชพรีเมียร์ลีกสัปดาห์ที่ผ่านมาเป็น matchday ที่ หนึ่ง เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เชื่อว่านักเตะก็คงจะใส่กันยับแน่นอนนะครับกลาสโกเรนเจอร์ เข้าไปเช็คดูความพร้อมนะครับ ก็คงจะเปลี่ยนแปลงทีมไม่เยอะนะครับรัสเซลมาตินทำทีมนะครับในทีมชุดนี้ก็คงจะใช้ชุดเก่งแล้ววันนี้เรนเจอร์ได้เล่นในบ้านก็ต้องพยายามเก็บชัยชนะให้ได้เพราะว่าเกรดบอลชื่อชั้นคู่นี้ไม่ได้หนีกันมาก เพราะฉะนั้นใครที่จะผ่านเข้ารอบเพย์ออฟนัดต่อไปรอบต่อไปก็อาจจะตัดสินเกมในบ้านก็ได้นะครับ เข้าไปเช็คดูสภาพความพร้อมของกลาสโกเรนเจอร์ตัวหลักแนวรุกอย่างทางด้าน คีรันดาวนะเล่นกับทางด้านดานิโลเปเรล่าแล้วก็ทางด้านเคอร์ติสเป็นสามประสานเกมลุก ส่วนมิดฟิลด์มีโจรอตเวลนะครับมีทางด้านดิโอมองเด้แล้วก็รวมไปถึงลัสกินเป็นตัวทำเกมในแผงมิดฟิลด์ส่วนเกมรับก็จะนำโดยทางด้าน ซูสตาประตูเป็นทางด้านแจ็คบัตแลนด์อ่ะแบ็คขวาเป็นชาวเนียซ้ายเป็นแม็กซ์แอรอนนักเตะหลายๆคนของเรนเจอร์เนี่ยคุ้นหูคุ้นตาเพราะว่าหลายๆคนก็ผ่านในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษมาแล้ว หรือบางคนเล่นในเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษเพราะฉะนั้นฝีไม้ลายมือก็คงจะเห็น ส่วนวิกตอเรียเพลเซนของฟุตบอลเช็กเป็นฟุตบอลที่แข็งแกร่งในบ้านอีกทีมหนึ่งเหมือนกันนะครับมาด้วยระบบอ่ะมาวันนี้ก็เชื่อว่าน่าจะสู้กันเต็มที่กลาสโกเรนเจอร์ขึ้นชื่อว่าเป็นทีมที่เล่นดีในบ้านนะฮะถ้าเกรดบอลใกล้เคียงกัน หรือว่าทีมไหนที่ไม่ได้ใหญ่กว่าเรนเจอร์ จะมาเก็บชัยชนะที่บ้านของเรนเจอร์เนี่ยผมว่าอาจจะเป็นงานยากนิดนึงเพราะฉะนั้นเกมวันนี้ซื้อใจเกมในบ้านนะครับกลาสโกเรนเจอร์ถ้าอยากจะเข้ารอบต่อไปเกมในบ้านซึ่งเล่นเป็นนัดแรกวันนี้ต้องชนะให้ได้เพราะฉะนั้นวันนี้ผมชอบไปที่กลาสโกเรนเจอร์ครับน่าจะมีมุมเบียดเอาชนะวิกตอเรียเพลเซนไปได้ในท้ายที่สุดนะครับ แอท อี เอ เค เก้าสิบเก้า พูดคุยเพิ่มเติมนะครับวันนี้ขอให้ทุกท่านจงโชคดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆฟุตบอลทุกๆคนนะครับ วันนี้เจอกันกับรีวิวฟุตบอลประจำวันกันเหมือนเดิมนะครับ เข้าสู่ช่วงกลางสัปดาห์ ในช่วงต้นเดือนวันอังคารที่ ห้า สิงหาคมครับ วันนี้รายการที่น่าสนใจที่เราจะหยิบยกมาพูดคุยพรีวิวก่อนเตะกัน ก็จะเป็นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกตอนนี้เดินทางมาเข้าสู่รอบคัดเลือกรอบที่ สาม กันแล้วในเกมแรกนะครับรอบที่ สาม ก็จะเห็นทีม หลายๆสโมสรเริ่มมีความน่าสนใจแล้วก็เป็นทีมใหญ่ทีมดังนะครับ วันนี้เราหยิบยกคู่ของมัลโม่เจอกับโคเปนเฮเกนมาว่าด้วยเรื่องของความพร้อมมัลโม่ครับเป็นทีมดังจากลีกสวีเดนเจอกับโคเปนเฮเกนอันนี้คือยอดทีมจากลีกเดนมาร์กในแถบสแกนดิเนเวียนเจอกันเองนะครับซึ่งมัลโม่ย้อนกลับไปรอบที่แล้วเนี่ยโชคดีไปเจอกับริการ์ดทีมเล็กๆจากลัตเวียทำให้ผ่านเข้าสู่รอบนี้มาได้ส่วนโคเปนเฮเกนครับก็เช่นเดียวกันรอบที่แล้วเจอคู่ต่อสู้ที่ไม่ได้หนักก็คือไปชนะดรีต้าทีมจากโคโซโวจนกระทั่งโคจรมาเจอกันณชั่วโมงนี้ครับถ้าว่าด้วยเรื่องของประสบการณ์ มัลโม่เนี่ยอาจจะเป็นรองโคเปนเฮเกนเพราะว่าโคเปนเฮเกนเองไปเล่นในรอบคัดเลือกของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อก่อนเนี่ยจนกระถึงรอบสุดท้ายรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยค่อนข้างบ่อยคือมัลโม่เนี่ยแค่จะเกือบจะเกือบแต่สุดท้ายเนี่ยไปไม่ค่อยรอดนะครับคือเวลาพวกเขาเล่นในบ้านเนี่ยเป็นบอลที่กล้าบุกกล้าแลกอยู่แล้วฉะนั้นวันนี้ก็คงเล่นตามสไตล์ตัวเองที่ถนัดส่วนโคเปนเฮเกนเนี่ยผมมองว่าเวลาพวกเขาเน้นเกมความแน่นอนเน้นเกมรับหน่อยๆแล้วก็รอจังหวะสวนกลับเนี่ยแล้วเจอกับบอลที่มีเกมบุกด้วยกันเองแล้วก็ทีมนั้นไม่ใช่ทีมที่มีศักยภาพมากไปกว่ากันเนี่ยโคเปนเฮเกนจะรับมือได้ดีครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงแม้ต่อให้มัลโม่ได้เล่นในบ้านเชื่อว่ายากที่จะชนะโคเปนเฮเกนทีมเยือนอย่างน้อยๆวันนี้มีโอกาสเก็บแต้มเก็บผลเสมอกลับบ้านไปแล้วค่อยไปเช็คบิลในนัดที่สองที่โคเปนเฮเกนจะกลับไปเล่นในบ้านสรุปคู่นี้ครับผมมองว่าสุดท้ายผลการแข่งขันโคเปนเฮเกนไม่น่าแพ้มัลโม่ในการออกมาเยือนนะครับทั้งหมดนี้คือพรีวิวฟุตบอลวันนี้ครับขอบคุณมากที่ตามการไว้กลับมาอัปเดตเรื่องราวดีๆก่อนเตะแบบนี้ได้ใหม่ในโอกาสหน้าวันนี้ขอบคุณสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี บอลวันนี้ทุกท่านนะครับ มาติดตามคลิปวิเคราะห์จารย์ฟุตบอลผมแชมเปี้ยนจาก เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า นะครับ เจอกันทุกวันนะครับ ช่องนี้คลิปลงทุกวันนะครับ วิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลกันนะครับลีกยุโรปแล้วก็ ช่วงกลางสัปดาห์ตรงนี้ก็จะเป็นพวกแชมเปี้ยนลีก พวก ยูโรปาลีกเพย์ออฟแล้วกันนะครับ ทีมใหญ่ก็วนมาเจอกันในรอบลึกๆแล้วล่ะ ผมมองไปที่ดินาโมเคียฟครับ อีกหนึ่งทีมใหญ่หนึ่งทีมดังเปิดบ้านรับมือปาฟอสนะครับ วันนี้ไล่เรียงกันสองคู่แล้วกัน ทุกท่านติดตามกันอยู่นอกเหนือช่องนี้แล้ว ผมฝากด้วยกับช่องบอลวันนี้ครับภาษาไทยได้เลยนะครับ บอลวันนี้ทางช่องทาง TikTok ก็ได้เลยครับ นอกเหนือจากผมแล้วก็จะมีกูรูฟุตบอลชื่อดังระดับประเทศมากมายหลายต่อหลายคนนะครับ มาวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลนะครับในในมุมของแต่ละท่านแต่ละคนมันก็มองซ้ายมองขวาอาจจะไม่เหมือนกัน แต่ว่าแน่นอนจะครบถ้วนไปด้วยรายละเอียดความเคลื่อนไหว ตัวเลขสถิติอะไรต่างๆนะครับ ก็แล้วแต่คนจะหยิบยกมานะครับรวมไปถึง ช่องของบอลวันนี้ด้วยนะครับ ทีมงานก็เรียกว่าคุณภาพนะครับ ข้อมูลสถิติตัวผู้เล่นรายละเอียดเหลืองแดงอะไรต่างๆนี่ครบครันให้นะครับ เพราะฉะนั้นฝากด้วยกันนะครับ สามารถแอดไลน์กลุ่มเข้ามาก็ได้นะครับ ที่ไลน์แอดที่ แอท จี เอ็ม สามสิบสาม ครับดินาโมเคียฟเจ้าบ้านดูดีกับปาปาฟอสนะครับ ทีมจากไซปรัสพอสมควร ปาฟอสยังไงเนี่ยแต่ละฤดูกาลจะไปไม่ถึงแชมเปี้ยนลีกอยู่แล้ว เขาน่าจะอยู่พวกคอนเฟอเรนซ์ลีกอะไรประมาณนี้ครับโดยปกตินะ แต่ว่ารอบนี้เพย์ออฟกับดินาโมเคียฟแน่นอนมันก็ถือเป็นงานหนัก ซึ่งดินาโมเคียฟเนี่ย ต้องควรชนะเพื่อกุมความได้เปรียบก่อนที่จะไปเยือนไซปรัสต่อไปนะครับ นัดที่แล้วดินาโมเคียฟชนะฮัมลุนสปาร์ตันมาขาดลอยสองนัดหกต่อศูนย์เพราะฉะนั้นสบายๆนะครับเกมนี้ก็ยังดูดีกว่านะครับ ยังขาดทางด้านของลุปซินสกี้ครับวาเลนตินลุปซินสกี้ห้องเครื่องตรงกลางที่เจ็บอยู่แต่ก็ยังจะวางวาดิสลาฟวานัทนะครับหัวตัวเป้าที่ยิงประตูในนัดล่าสุดเนี่ยนะครับลงบูต่อเนื่องและการส่วนปาฟอสตัวดังๆไม่มีครับแอเดอร์ซอนซิวา เป็นบราซิเลียนที่ย้ายมาจากอรัญญาสปอร์ซึ่งก็ไม่ใช่บราซิเลียนที่แบบท็อปขนาดนั้นก็จะยิงเป็นศูนย์หน้าตัวเป้าแต่ก็ยังไม่ดีเท่าไหร่ละครับผมก็ยังมองว่าฝั่งของเจ้าถิ่นดิโมเคียฟต้องชนะครับเพื่อความได้เปรียบไว้ก่อนไปเยือนเกมหน้าค่อยว่ากันอีกทีนึงดิโมเคียฟจะชนะได้ในเกมนี้ครับคลิปนี้ฝากไว้สองคู่เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ